เนี่ยพี่เคเอาโทรศัพท์มาแต่ไม่กดวิดีโอให้แล้วไอ้เราปรากฏถ่ายตั้งนาน
อุ้ยหอมมากเลยไข่เจียว
คุณจะเทขนาดนั้น
เป็นยังไงคะ นี่ไข่เจียว ไข่เจียว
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 ไข่เจียวหรือเจียว
ไข่เจียว ไข่เจียว
นี่
ใจเย็นเด้อพี่น้องเด้อใจเย็นเด้อ
แล้วทุกคนมารอชมนะคะ ว่าจะใหม่หรือจะรอดนะคะ
นี่
อันนี้ป๋าหรือเราเป็น
บ่หลอด
ใหม่ๆมันจะเป็นคั่วไข่
กะบ่แม่นอันกระทะมันอันนี้เนาะมันบ่บ่แบนดอกคือบ้านเฮานะมันแบบว่า
มันจะเป็นคั่วไข่เจียว
ใส่น้ำมันไปแล้วติรู้ไหม
ใส่แล้วใส่
ใส่น้ำมันไม่ใส่น้ำมัน
คลุกอยู่
เป็นไข่น้ำ
ขัวไข่แล้วมันต้อง
อ๋อเป็นคั่วไข่แล้วแบบนี้
เอาแล้ว
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงนะคะ
เอาแล้ว
แค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าไลฟ์สดทุกช่องเลยเนาะเออเดี๋ยวค่อยแชร์แชร์ต่อๆกันแล้วกัน
มีแต่คนจะไลฟ์
เดี๋ยวค่อยค่อยบ้างค่อยไลฟ์สดเนาะ
เรื่องทอดไข่เนี่ย เพราะว่าทำเป็นอย่างเดียว
เดี๋ยวไลฟ์สดนานไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวติดโควิด
ที่วางจังเลย
โอเค
เห็นกระมังมันลง
บ๊ายบายจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
ได้อยู่ได้
ได้อยู
สวัสดีพี่ไหม่ไทย สวัสดี
พี่น้องคนไฟลงมาแล้ว
นะคะสวัสดี
เยอะ
ค่ะ
ตัด
รอแค่มันสุกนะคะ
ปากเดี๋ยวจะตัดลงคลิป
ห้ามไหม้ก่อนสุกแค่นั้นแหละค่ะ
ไม่ไหม้หรอกไฟไม่แรง
เพราะกระทะมันมันมัน
บอกทั้ง
มันลึกเนาะ
แบบว่าเอาลึกๆนะแต่แบบจับจังสีมันได้สีเห็นนะเออ
อืม
มันต้องไปเรียนกันไป
นั่นแหละ แมนโอ้
มันจะไปเลย
ขึ้นแล้วค่ะทุกคน
ของร้านยังบ่สุกเลย
เป็นยังไง ฮัลโหล
โอเค